TOYOTA ALTIS 1.8 S Sport นะคะ ปี 2017 คอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะสภาพดีมากๆเลยนะคะ จอขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นขั้นบันไดก็ใช้งานได้ง่าย เช่นกัน เบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ความกว้างของด้านในเนี่ยยังนั่งอย่างสบายสบายนะคะ ขาไม่อึดอัดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมาแนะนำนะคะ TOYOTA ALTIS 1.8 S Sport นะคะ ปี 2017 เลขไมล์เพียง 100,000 เท่านั้นนะคะ รถดีนะคะ คันนี้รถสีดำนะคะ มาดูภายนอกกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะ ไฟเปิดปุ๊บติดปั๊บเป็น LED นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าสมบูรณ์แบบนะคะ โลโก้ Toyota ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไมล์ยัง ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ยางก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาพร้อมนะคะ ฟิล์มสภาพดีนะคะ ตัวของ Toyota ยังอยู่เลยนะคะ มาดูข้างในนะคะ ข้างในกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมาดูตรงนี้นะคะ กระจกพับไฟฟ้าเราก็เปิดสายขวาอยู่ตรงนี้นะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ ตัวเลขไมล์เรือนไมล์อยู่แค่ 100,000 เท่านั้นนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูกันที่คอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะสภาพดีมากๆเลยนะคะ จอขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แอร์เป็นระบบดิจิตอลใช้งานง่ายนะคะเนี่ยสามารถที่จะใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นขั้นบันไดก็ใช้งานได้ง่ายเช่นกัน ที่สำคัญนะคะ สภาพภายในก็คือเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ สิ่งที่สำคัญนะคันนี้นอกจากความทนนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีแบบนี้นะคะ ความกว้างของด้านในเนี่ยยังนั่งอย่างสบายสบายนะคะ ขาไม่อึดอัดนะคะ ของพี่แหม่มในสูง 165 นี่นั่งอย่างสบายสบายเลย แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ติดพรมติดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรมกระดุมนะ สภาพภายในโคตรสะอาดเลยบอกเลยนะคะ มาดูภายในด้านหลังกันบ้างนะคะ โลโก้ก็ยังอยู่ครบนะ 1.8 S Sport นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ มีให้เซ็นเซอร์หลังให้นะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ โอ้โห ความกว้างข้างในกว้างมากเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีอุปกรณ์ของ Toyota ให้นะคะ ให้ดูเลยด้านในมีอะไรกันนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะสำหรับนี่เห็นไหม ตัวนี้แบตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวชาร์จสายชาร์จให้นะคะ เก็บไว้ให้เลยนะ แถมไปด้วย เรามาดูข้อดีกันบ้าง ใครๆที่เลือกอัลติสนะ คือเลือกความคงทนนะคะ เลือกแบรนด์โตโยต้านะคะ อันนี้รับรองได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญราคานะคะ สบายกระเป๋าเลยนะคะ ราคารถจากป้ายแดงเยอะมากเลยนะ เหลือเพียง 438,000 บาทนะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่เครดิตดีนะคะ 0% กันไปเลยนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนาน 84 งวดนะคะ โทรปรึกษา กับพี่แหม่มได้ 24 ชั่วโมงนะ ตรงนี้ใครที่อยากได้อัลติสนะ เครื่อง 1,800 ตัว S Sport ตัวท็อปตัวคันนี้นะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ รับรองนะคะ ราคาเราราคามาตรฐานนะคะ ข้อมูลตรงนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำแน่นอน และที่สำคัญเรายังรับประกันไมล์แท้นะคะ ให้ 1 ปี 20,000 กิโลนะคะ ใครที่เอาไปใช้งานเราก็ยังมีประกันให้นะคะ